สิ่งที่นักท่องเที่ยวอย่างเราอยากได้คือ กลิ่นอายความเป็นธรรมชาติ และความสวยงามที่เราหาไม่ได้จากในเมือง แต่ในบางครั้งการเข้าป่าก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิดเสมอไป วันนี้ hon hot จึงขอพาทุกท่านไปชมประสบการณ์ของชาวเน็ต ที่พบเจออะไรแปลกๆ ที่คาดไม่ถึงมาก่อนภายในป่า มาลองดูกันว่าแต่ละคนจะไปพบเจอกับอะไรกันบ้างค่ะ เจอป้ายนี้อยู่ในป่า โดยมันเป็นภาพของคนที่กำลังกระโดดข้ามมือที่น่ากลัวเต็มไปหมดค่ะ นี่อาจเป็นป่าแห่งเดียวในโลกที่มีชักโครกมาแขวนไว้เต็มแบบนี้ค่ะ พบรถคันนี้อยู่ในระหว่างการเดินป่าในคอนเนติคัต เจ้าของรถน่าจะมีปัญหานิดหน่อยค่ะ สุนัขของเธอพบกองแครอทจำนวนมากอยู่ในป่าค่ะ ท่อนไม้ท่อนนี้ดูเหมือนคบเพลิงที่กำลังมีเปลวไฟมอดไหม้อยู่ค่ะ เจอต้นไม้ที่มีสายคล้องคอสุนัขอยู่เต็มไปหมด มันคืออนุสาวรีย์แห่งความทรงจำของผู้ที่สูญเสียสุนัขไปในบริเวณป่าแห่งนี้ค่ะ พบเฮลิคอปเตอร์เก่าอยู่ในป่า น่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นบริเวณนี้มาก่อนค่ะ บ่อน้ำสายรุ้งในป่าแห่งหนึ่ง เขาพบซากหุ่นยนต์ตัวนี้อยู่ในป่าใกล้กับบ้านของเขา ไม่รู้ว่าใครสร้างมันเอาไว้ค่ะ พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่มาก่อน และมันจะแห้งเหือดไปในทุกๆปีค่ะ พบจักรยานคันนี้อยู่กลางป่า ดูเหมือนว่าใครบางคนจะมีแผนการอันยิ่งใหญ่ค่ะ ประตูเล็กๆน่ารักที่อยู่ในระหว่างทางเดินป่า ไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาสร้างเอาไว้ค่ะ มีคนพบตู้โทรศัพท์อยู่กลางป่า บ้านร้างกลางป่าแห่งหนึ่งในประเทศรัสเซีย ดูราวกับอยู่ในภาพยนตร์สยองขวัญค่ะ ระหว่างทางเดินป่าท่ามกลางอากาศร้อน ดูเหมือนจะเจอโอเอซิสเข้าให้ค่ะ ธรรมชาติสร้างสิ่งที่น่าทึ่งเสมอ และมันดูเหมือนกับประตูมิติที่จะพาคุณไปที่ไหนสักแห่งค่ะ เจอสิ่งนี้ในป่าแห่งหนึ่งในเทนเนสซีค่ะ ก้อนหินขนาดใหญ่ก้อนนี้ดูราวกับเป็นหัวของไดโนเสาร์ค่ะ เจอเงิน สี่สิบสาม เหรียญในกางเกงเก่าที่ถูกทิ้งไว้ในป่า ไม่รู้ว่ามันเป็นของใครกันแน่ค่ะ เดินไปเจอต้นไม้ต้นนี้ คุณอาจต้องมีหลอนกันบ้าง เหมือนมันกำลังจับตาดูคุณอยู่ค่ะ เขาเคยเป็นนักล่าหาสมบัติหลังเกิดพายุ และเขาก็เจอสิ่งนี้จมอยู่ในกองโคลนค่ะ บันไดที่คาดว่าเคยเป็นของปราสาทโบราณที่ตั้งอยู่กลางป่าในนิวแฮมป์เชียร์ค่ะ ป่าในวิสคอนซินแห่งนี้มีบ้านหน้าตาประหลาดๆตั้งอยู่ และไม่รู้ว่ามันเป็นของใครค่ะ เดินป่าอยู่ก็เกิดฟ้าผ่าอย่างรุนแรงที่ต้นสนต้นนี้ มันดูน่ากลัวมากค่ะ มีใครบางคนเอาเจ้าตัวนี้มาวางเอาไว้ตรงกลางป่า เจอแบบนี้มีวิ่งแน่นอนค่ะ พบดาบเล่มนี้ในป่า เอปปิ้งฟอเรสต์ ในประเทศอังกฤษ และคาดว่ามันน่าจะมีอายุหลายร้อยปีค่ะ พบเห็ดสีม่วงที่น่าดึงดูดภายในป่า ถ้าวัดจากในเกมมาริโอ มันต้องเป็นเห็ดพิษแน่นอนค่ะ ในขณะที่เขากำลังขับรถผ่านป่าแห่งนี้ในเพนซิลเวเนีย เพื่อหาจุดตั้งแคมป์ เขาได้พบกับจานชามเซรามิกที่กองเป็นภูเขาอยู่กลางป่าค่ะ รองเท้าบูทที่ถูกต้นมอสเกาะเต็มอยู่ทุกพื้นที่ค่ะ พบเห็ดที่มีสีสันสดใสอยู่กลางป่า แต่ดูท่าทางมันไม่น่าไว้ใจให้กินได้เลยแม้แต่น้อยค่ะ